นี่คือเหตุผลหนึ่งที่อุ๋ยไม่อยากทำอะไรจริง อาม่า มาม่าอะไรอย่างเงี้ย เหตุผลใหญ่ๆ คุณออฟโรดเอารถก็ได้ผมไปเยอะผมก็ได้เอารถมาเยอะ เห็นไหมวันนี้ที่เขาสัมภาษณ์เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาซื้อรถในอายุตอนนี้กับตอนอายุ30อะ GDH Gross Domestic ความสุขมวลรวมของใจมันไม่เหมือนกัน ส่วนผม <laughs> กลายเป็นว่า ต้องระวังเรื่องเงินขึ้นเยอะเลยช่วงนี้ผมนั่งทำบัญชีออกอินวอยเองนะทุกคนเพราะว่าผมอยากคือเราเป็นเด็กพี่ปั้นไง คือเรามีบัญชีมีพนักงานบริษัทก็จริงแต่ว่าเราอยากรู้ระเบียบรายละเอียดต่างๆด้วยว่าวิธีการต่างๆอะไรเงี้ยครับ ในการแบบรายการนั้นรายการนี้การทำอย่างนั้นการทำอย่างนี้การ เรื่องต่างๆเราบริษัทเราก็ต้องรู้ เผื่อในอนาคตคือมันเรียนรู้ไปเลยทีเดียวจบ ทำเองให้เป็น ก่อน และตอนนี้ก็ทำเป็นแล้วออกอินวอยเอง ผิดยับ แก้ยับ หยอกหยอกหยอกแก้รอบสองรอบเองเพราะว่ามันจะมีเรื่องแบบความเข้าใจไม่ตรงกันระหว่างแบบการบันทึกบัญชีว่าจะเป็นแบบไหนเพราะถ้าเป็นแบบนี้จะต้องหักภาษี 5% แบบนี้หัก 3% แบบนี้ต้องมันก็จะมีเรื่อง 5 6 7 8 9 10 ขึ้นมานะครับ บริษัทเนี่ยเปิดขึ้นมารับรายได้นะทุกคนแต่บริษัทที่จะเอาไว้รันธุรกิจเนี่ยยังไม่ถึงเวลานะครับเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวว่ากัน น่าทำเหมือนกันนะเอาเด็กมาฝึก ภายใต้ ตู่อ้า ไม่เท่อะ ถ้าผมจะทำแบบนั้นเนาะ ผมว่ามันจะต้องเป็น Devo ไม่เอา เด็กก็เริ่มจากลาสวันก่อนเลยณโมเมนต์นั้นน่าจะถือไม้เท้ายอดทองกระดองยอดเพชรแล้ว ทุกคนน่าจะถือไม้เท้าแล้ว เสียภาษีเหมือนทำงานฟรีสองใช่ใช่ใช่ต้องคิดเยอะๆคิดดีๆ ผมก็ต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้เหนื่อยมากเหนื่อยจนไม่มีอะไรจะพูดกับใครอะทุกคนเข้าใจมุมนี้ปะ มันไม่มีเวลาจะทำอะไรอะจริงๆเหงามากเลยช่วงเนี้ย แต่แค่รู้สึกว่าเรารู้ว่าเรากับผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่แล้ว ผมแทบไม่ได้เจอสังคมเลย เพื่อนก็ไม่ได้ไปเจอ ไม่ได้เจอเพื่อนๆ วันนี้ตองกับฮิโรกิก็มางาน ไม่ได้ไปเล่นกีฬา ไม่ได้ไปเล่นดนตรี ไม่ได้ไปกินข้าวกับพี่ๆตอนดึกๆ ไม่ได้ไปทำอย่างที่เราอยากทำ แต่ว่าผมรู้ว่าผมทำเพื่อตัวเองก่อน มันก็เป็นแค่ระยะเวลา 2-3 เดือน ผมอาจจะหายไปบ้าง ไม่ได้ค่อยได้คุยกับแฟนคลับ มันเหนื่อยอ่ะ มันอย่างเนี้ยทำงานทั้งวันอ่ะ เรายิ้ม ใช้สมอง ร้องเพลงอย่างเงี้ย แล้วก็ กลับมาออกกำลังกายวิ่งอีก1ชั่วโมงเวทอีกอะไรเงี้ย มันก็หมดพลังนะทุกคน หมดพลังสุดๆ อาจจะต้องเก็บของเก็บเสื้อผ้าทำอาหารคิดวันพรุ่งนี้เคลียร์บัญชี เป็นศิลปินไม่สบาย แต่ก็สบายแหละ แต่ก็มันก็ไม่มี มันไม่มีอะไรได้มาง่ายหรอก ยิ่งทำยิ่งได้ แต่ในปีนี้ ผมบอกเลยนะ เฮ้ย Twitter คุณจะมี X Pro อะไรอีกอะ ฮะ เพิ่มคอลัมน์ อะไรวะเนี่ย เด็กใหม่ เกินไปแล้ว จะมีอะไรไหมใช้เยอะแยะ คุณอีลอน มัสก์ครับ คุณอะไรครับเนี่ย คือพูดตรงนะ ซื้อบ้านด้วยกันเนี่ย บ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดหนักที่สุดเพราะว่าครอบครัวผมใหญ่มาก เจ๊ลูกสองเฮียกับแฟนเฮียแล้วก็หม่าม้าอาม่าใช่ไหม เท่ากับว่าสมาชิกในบ้านผมจะมี1 2 3 4 5 6 7รวมผมเป็น8คน 8คนต้องแบ่งสรรปันส่วนในห้องกันยังไง มันก็เลยยังไม่มี มันยังไม่มีแพลนจะซื้อบ้านเลยครับทุกคน พักคฤหาสน์นะครับ พักคฤหาสน์นะครับ บ้านใหญ่มากแปลชีวิต นี่ยังไม่รวมญาติโกโหติกาไกลๆนะเนี่ย ผมปากอูมอะผมดัดฟันแล้วผมปากอูมผมไม่ชอบเลยอะทำไงดีทุกคน เหมือนอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา ผมก็เลยต้องยิ้มแทน เฮ้ เฮ้ เปลี่ยนไปยิ้มเงี้ย ไปแล้ว เธอจะไปเรียนอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง อยากเจอเธอทุกวัน หรือทำหน้าอย่างงี้ดี ทำหน้าไม่พอใจ เธอต้องไปเรียนอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง ไปนอนกันได้ทุกคน ไปนอนกันได้แล้วนะครับ ถ้าไม่นอนจะโดนดุนะครับ
เห็นไหมใครเขาเตือนไว้ ให้ระวังไว้ คนใจร้ายฉันเธอ
บอสมอนมาแน่
แค่นี้ยังเอาไปมาครับผมโดนรังแกครับเธอคนน่ารักแต่เขาเป็นคนใจร้าย